อันนี้ก็ เห็นมีความรู้สึกที่มีวันหนึ่ง ตากผ้าเช็ดตัวนี่ รู้สึกว่า จะเห็นทุกข์ในการไม่ใช่ว่าจะเห็นทุกข์จะใส่ใจทุกข์ตัวที่จะตากผ้าเช็ดตัวนี้ คือปกติถ้าเกิดเราตากไว้ในห้องน้ำมันจะไม่แห้งทันมันจะเหม็นมันจะมีกลิ่น ก็จำเป็นก็ต้องเอาออกมาด้วยออกมาตากข้างนอกมันถึงจะไม่เหม็น ก็อาการที่ตอนแรกตากไว้ข้างในมันคิดเอ๊ะมันจะเหม็นนะมันคงจะไม่แห้งทันอย่างนี้ เราก็ต้องเอาออกมา ตากข้างนอกก็เห็นอาการที่จำเป็นที่ต้องออกมา ตากข้างนอก ส่วน ช่วงปินโตตอนเพลนี่ก็ แทบจะไม่มันจะหลุดบ่อยเพราะว่าทุกข์มันไม่ค่อยปรากฏ เพราะมันจะเพิ่งเช้าฉันเช้าไปแต่ก็ เห็นอาการที่ต้องฝืนฉันเพราะว่ามันยังไม่หิวแต่เราต้องฝืนฉันเดี๋ยวตอนเย็นจะแสบท้อง อย่างนี้มันจะปวดท้องก็ ต้องฉัน แต่ก็จะหลุดบ่อยมัน เห็นอะไรที่อร่อยมันก็มองจ้องนะจะ เอานี้ก่อนนะไอ้ที่ไม่ชอบเขี่ยๆไปก่อน
ไม่ชอบไว้ก่อน อันไหนชอบเอาก่อน
บางครั้งมันมีชอบสองอย่างเราจะฉันอะไรก่อนเนาะอย่างนี้ก็มี อย่างนี้ก็
คิดก่อนไอ้เจ้าไหนดีก่อน
จะตักอันไหนก่อนอย่างนี้
ไหนก่อนเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้ศึกษาธรรมชาติมีอยู่ในโลกเนี่ยเป็นอย่างนี้ แต่จะเป็นไปกับเขาหรือไม่ อีกเรื่องหนึ่ง
เป็นโยมอาจารย์เป็น
ค่ะ
มันเห็นนะเห็นจิตใจที่จะเอาใดดีก่อนแต่ว่า
นั่นน่ะสิแต่ก็ยังต้องเป็นอยู่
ก็ต้องทำตามเขาอย่าง
ค่ะไม่เป็นไร ยังได้รู้ไงได้รู้จักตัวเองว่านี่ตัวเองเป็นอย่างนี้ ค่ะก็ดีนะคะท่านดีเยอะเลย ค่ะ เนี่ยเรื่องเยอะๆนะคะยุ่มยุ่มยิมยิมเยอะแยะเลยที่ท่านต้องทำให้เขาอ่ะ อ่าฮะ
ใช่โยมอาจารย์หลังๆมาก็ไม่ค่อยสำรวจเท่าไหร่2 วันนี้ก็มันมีงาน
ไม่ได้อันนี้ใช้ได้นะคะ
ที่จะทำก็ต้องไปกับงานเหมือนกัน
งานอะไรฮะเช่น
อาตมาต้องไปทำโรงอบยาข้างบน
ทำอะไรฮะ
ทำโรงอบยาโยมอาจารย์
โรงอบยา
ใช่โยมอาจารย์ทำครับก่อนมันไม่ร้อน ก็เลยต้องทำใหม่
ไปทำโรงอบยา
ใช่โยม
หรือไปอบยา
ไปทำโรงอบยา
เหรอฮะอ๋อต้องทำโรงอบยา
ใช่โยมอาจารย์
ก็พระที่ท่านไปเข้ากรรมฐานทำไมไม่ทำล่ะ
พอดีอาตมาเป็นหนี้พระสงฆ์อยู่ที่อาตมาปรึกษาพระสงฆ์ก่อนวันพระว่าอาจจะให้อาตมาทำอะไรดี
อ๋อ
ก็เลยว่าให้ทำโรงอบยาใช่นี่อาตมาก็เลยต้องทำ
อ๋อ อ๋อเป็นอีก
พอดีได้รับเรื่องมาก็คิดใหญ่เลยนอนคิดเอ๊ะจะทำยังไงดีถึงจะร้อน
แล้วทำสำเร็จยังฮะ
ก็ทำได้ไปหน่อยหนึ่งแล้ววันนี้ก็คงจะเสร็จโยม
เหรอฮะ
คิดว่าถ้าเราจะวางใจไงมันถึงจะไม่เป็นไปด้วยอำนาจของกิเลสโยมที่เราจะไปงั้น อาตมาคิดว่า จะวางใจ ช่วงที่อาตมาจะไปคือที่อาตมาคิดว่ามันเป็นธุระของเรา
ค่ะ
คือเราจะต้องทำ
อันนี้คือความจำเป็น
ใช่
แต่เวลา
ก็ใส่ใจแค่นี้ก็ไป
ค่ะ แต่เวลาทำสำรวมได้หรือไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ยอมจ้ะ
ถ้าท่านมีสติอยู่ในการทำก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเขาจะไม่มีมีบ้างไม่มีบ้างก็ยังดีเถอะ เพราะไม่ใช่เรื่องแก้ทุกข์ ค่ะ การจำเป็นของผู้ปฏิบัติก็คือเรื่องแก้
มันเห็นเฉพาะบางครั้งที่ เวลาทำงานนี้มันเห็นอารมณ์อะไรก็เกิดโทสะ เกิดโทสะ บางครั้งก็จะรีบรีบทำหรือบางครั้งก็ชอบมาง่ายอย่างนี้ก็ทำอะไร
เห็นใจที่มักง่าย
ก็เห็นใจที่มักง่ายเห็นใจที่เกิดโทสะบ้าง
มีอยู่อ่ะท่านก็มีอยู่
ก็เห็นในบ้างในบางตอนที่ทำงาน
เนี่ยมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยเนี่ยรู้จักตัวเองได้ว่าเป็นอย่างนี้
เห็น
ค่ะ
ก็ใช่ยอมไม่ใช่ก็
ค่ะ
รู้สึกว่า ได้ศึกษาตัวเองแต่ว่ามันไม่ใช่ว่า รู้ตัวเองแล้วมันยังเลิกจากอาการที่กิเลสอย่างนี้มันได้ รับอารมณ์แค่นี้มันก็เกิดขึ้นแต่พระเขาไม่ได้มันก็เป็นอย่างนั้นก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะเขาเป็นอย่างนั้นเอง
เห็นมันมีไม่ชอบด้วยนะโยมอาจารย์มีไม่ชอบว่าเอออารมณ์แค่นี้ทำไมเราถึงโกรธ
ไม่ได้นิดก็ไม่ได้หน่อยก็ไม่ได้ ธรรมชาตินี่ ไม่น่าคบเลย
บางครั้งก็ น้อยใจตัวเองว่าเออเราอย่างนี้เราจะอยู่กับใครได้นี่ไปอยู่คนเดียวดีกว่ามั้ง
นี่อีกหน่อยจะดีขึ้น <laughs> ท่านเห็นจิตใจแบบนี้มากๆแล้วท่านจะเป็นคนดีขึ้นเยอะเลย จริงๆค่ะ เห็นโทษน่ะเห็นจิตใจอ่ะตัวเองน่ะเห็นโทษนะ ไม่งั้นเราไม่เห็นโทษเราดีทั้งหมดละคนอื่นน่ะไม่ดีหรอก ไม่เห็นโทษในตัวที่ไม่ดีอ่ะเจ้าเล่ห์ก็ไปนั้น สารพัดจริงๆค่ะ ดีมากๆนะคะท่านสนองค่ะ นะคะถ่ายหนักถ่ายเบาอะไรต่ออะไรนี่ต้องรู้ทั้งนั้นถูกกวาดพื้นเช็ดพื้นซักจีวรอะไรพวกนี้ ใส่ใจทุกเรื่องเลยล่ะค่ะท่านคะ
ก็ได้ใส่ใจได้บ้างบางครั้
ค่ะดีมากเลยค่ะ
งที่ ตัวเองไปโดนไอ้พื้นนะ มันเราเดินเดินมันที่มันจะลื่น ในพวกความมันของตัวเราไปโดนพื้นอย่างนี้ก็ต้องเอาอะไรถูเอาผ้ามาถู อย่างนี้ก็ พอได้รู้บ้างเหมือนกัน บางครั้งมีรอยเท้าก็ไม่ได้นะมันกังวลนะเอ๊ะทำไมมีรอยเท้าอย่างนี้
ของตนเองนั่นแหละ
ใช่ครับ เท้ามันไปโดนในไอ้พื้นมันก็เป็นรอยเท้าปรากฏอย่างนี้ ก็ต้อง ไอ้ตัวที่กังวลก็คือว่ามันจะเป็นต้องเช็ดออกแล้วอย่างนี้ต้องก็เลยต้องเช็ดตอน
ค่ะ
เรามีโยมมีแค่นี้โยมอาจารย์อนุโมทนา
ค่ะดีค่ะขอสาธุสังเกตดีค่ะ สังเกตดีค่ะดีมากค่ะใช้ได้ทีเดียว เราแต่บุญแต่กรรมมั้งบอกให้อยู่7 ปีเดี๋ยวโอ้ยไม่ได้ไม่ได้7 เดือนก่อนก็แล้วกัน ถ้าแล้วแต่กิเลสนะท่านไม่มีสำเร็จหรอก เดือนเดียวก็ยาก <laughs> ท่านแล้วแต่สติ แล้วแต่ปัญญาแล้วก็ว่านี่ถูก เห็นโทษมากเท่าไหร่นะคะก็ปรารถนาที่จะพ้นจากโทษมากเท่านั้น เราไม่เห็นโทษของนามรูปนะคะท่านเราจึงยึดมั่น หลงไหลยึดถือมาก ถ้าเห็นโทษมากเท่าไหร่ก็ความยึดถือจะน้อยไป ลดลงไปค่ะ ค่ะมนต์ค่ะท่านค่ะ
เจริญพรโยมอาจารย์
ค่ะ
ช่วงนี้ก็เหมือนกับบอกอะเข้าใจยังไม่ถูก
ค่ะ
ก็ได้อาจารย์หมาบุญชูมา
ค่ะ
แนะนำอีกครั้งหนึ่ง
ดีมากค่ะ
ก็เหมือนกับว่ามัน ที่บอกว่าไอ้ครั้งแรกที่มันเริ่มเบาหน่อย ครั้งที่สองนี่มันดีขึ้นนะว่า ไอ้การที่เหมือนกับว่าที่มันมุ่งมาใช่ไหมโยมอาจารย์ และเรา ตอนแรกเนี่ยที่อาจารย์หมาบุญชูแนะนำก็คือไม่ใส่ใจเขาคือว่าให้เขา รู้ว่าเขามุ่งมาแค่นั้นเอง แล้วก็เราก็ไปใส่ใจอย่างอื่น แต่พอไอ้การที่เราไปใส่ใจอย่างอื่นเนี่ย มันเข้าลงทางเดิมก็คือว่ามันไปจับอารมณ์ใหม่ ไปจับอารมณ์ใหม่คอยที่จะ ที่เหมือนกับว่าเหมือนกับจัดแจงไปเงี้ยโยมอาจารย์แต่ว่าเราไม่รู้สึกตัวนะว่าเราจัดแจง คือพอไปรู้อารมณ์ใหม่เงี้ยเขาก็จะล็อกเข้าของเดิมเลย ก็เป็นอย่างนี้ก็อาจารย์หมาบุญชูบอกว่า เรามีความเข้าใจผิดอยู่แล้วว่า มันเหมือนกับว่า พอมันไปรู้เนี่ย มันต้องรู้ เหมือนกับว่าเราไม่รู้ตัวเองด้วยว่าเราแช่อยู่ พอเราไปรู้อารมณ์ใหม่เราแช่อยู่คราวนี้เขาลงทางเดิมเลย ก็เหมือนกับว่าทำยังไงก็ไม่หายก็เหมือนกับว่าก็ยังอยู่แต่ว่าไม่ได้มีอาการแต่ว่าก็ยังอยู่อย่างนั้นน่ะ ก็คือเฮ้ยจะไม่สะดวกจะสะดวกก็สะดวกไม่สะดวกก็ไม่สะดวกก็ไม่สะดวกเงี้ย คือจะเป็นอย่างนั้นทางเดิมก็อ๋อเข้าใจว่าไอ้ความจริงความรู้สึกเนี่ย มันนิดเดียว แต่ไอ้ความที่เราไม่เข้าใจโยม เราก็ลงไปพอลงไปแล้วมันก็ตามของเดิมเลย ตามของเดิมคือไปจับไปแช่อะไรเงี้ยแหละ ก็คราวนี้ก็คือก็เลยสำรวมธรรมดาโยมอาจารย์ สำรวมธรรมดา
สำรวมธรรมดานี้สำรวมยังไงคะ
ก็หมายความว่าเราไม่ได้ทำอะไรเพิ่มขึ้นในโยม ก็คือเหมือนกับว่าเรานั่งอยู่นี่ใช่ไหมโยมอาจารย์แล้วก็สำรวมธรรมดาคือว่า ให้เหมือนกับว่า เราไม่ได้ไปทำอะไรเขาเพิ่มหมายว่าเราเหมือนอารมณ์มาอย่างนี้ใช่ไหมโยม
จะเพิ่มอะไรเขาได้เนาะดิฉันสงสัยเรื่องเพิ่มจังเลย
ก็เรา คอยไปจับเขาไว้ไงโยม จับเขาไว้ให้เขาอยู่หรือว่าจับหรือว่ามุ่งมาที่อารมณ์ไหนอารมณ์หนึ่งโดยเฉพาะเลย
ในใส่ใจไม่ถูก
น่านี่ใส่ใจไม่ถูก ก็ต้องยอมรับว่าไอ้เนี่ยแหละคือความเข้าใจไม่ถูก และความรู้สึกก็คือบอกว่าเขาเข้าใจไม่ถูกเหมือนกัน ว่าเขาแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็หลุดเดี๋ยวเขาก็ไปเดี๋ยวเขาก็ไปอย่างเงี้ย
เพราะอยากให้เขาอยู่นานๆไม่อยากให้เขาหลุด
เพราะอยากให้เขาอยู่ต้องการให้เขาอยู่ แล้วก็มีการรังเกียจของเก่า พอมีความรังเกียจของเก่าเขาก็มาเรื่อย มายังไงเขาก็มาตลอดก็เหมือนกับว่า พะวงตรงนี้ด้วย พะวงนี้ด้วยจะไปหาของใหม่ด้วยหาสะดวกด้วยอย่างเงี้ยก็เหมือนกัน แล้วก็มีพอเราเข้าใจดีขึ้นแล้วก็ มีวันหนึ่งเห็นว่ามันได้สะดวกมันเหมือนกับว่ามันสะดวกอยู่อย่างเงี้ยโยมแล้วใจก็คิดว่าเหลือนิดเดียว ก็เลยมีใจว่าเอาเดี๋ยวนิดเดียวเนี่ยจะแก้ให้หมดเลย พอจะแก้ให้หมดเท่านั้นก็พอมีใจเท่านี้ก็คิดว่ากะว่าจะไปกระจายอารมณ์ให้หมดเลยโยมอาจารย์คือว่า ไม่กะว่า ให้เป็นของเดิมมันคือว่าไปรู้ไปมุ่งอยู่อารมณ์เนี่ยนานๆเนี่ย ก็พอมีใจแล้วก็คือวันนั้นก็โอ้โหทั้งวันเลยโยม เขาก็อยู่อย่างนั้นนะเขาก็ไม่ไปไหนเลย เพราะว่ามีใจที่ว่าเหมือนกับว่ารู้แล้ว ก็ ไปทำเลิกงานนี้แหละโยม ก็เลยเป็นงั้นก็ตอนนี้ ก็ดีขึ้นนะเพราะว่าก็เหมือนกับว่ารู้นิดเดียวสำรวมธรรมดา
ที่ดีขึ้นในเพราะเหตุอะไร
ความเข้าใจนะโยม
เข้าใจตรงไหนฮะ
ก็เข้าใจหลายๆอย่างอะว่าไอ้ธรรมชาติของเขามันเป็นอย่างเงี้ยคือว่าเขารู้แป๊บเดียว คือรู้แล้วเดี๋ยวอารมณ์แล้วอีกอย่างอารมณ์ก็ต้องเยอะ
และตรงที่เป็นไปทั้งวันอย่างนั้นนะเป็นเพราะเหตุอะไรฮะที่ท่านพูดเมื่อตะกี้ที่ผ่านมาแล้วเป็นเพราะเหตุอะไรจึงเป็นอย่างนั้น
ก็มีที่ความไม่ชอบเขาด้วย แล้วความที่ต้องการจะแก้
ท่านควบคุมตลอดเวลาเลย
ใช่ด้วยโยม ควบคุมคือว่าเหมือนกับรู้ว่าเขามาด้วยคือว่าเหมือนกับว่า
ควบคุมตลอดเวลาฉันมีอำนาจตลอดเวลา
สังเกต สังเกตตลอดเวลาใช่ใช่สังเกตตลอดเวลาคือไม่ปล่อยเลย ก็มีตรงนี้อยู่ ก็เลย ก็ตอนนี้ก็นั่งคือว่า รู้แล้วว่าไอ้ตรงเนี้ยแต่ว่ายังมีความรู้สึกเก่าๆอยู่ ก็เลยก็คิดว่าน่าจะเข้าใจนะโยม
เป็นไงเลยถ้ามาบุชูแก้ให้ตรงไหนล่ะ
ก็แก้ความที่ว่าเราไปพอไปรู้อารมณ์ใหม่เราไปแช่ไว้ไงโยม
ที่วัด
คือเราไปแช่อารมณ์ใหม่
ก็ควบคุมอย่างนี้จะไม่ให้เขาแช่ยังไงอะ
คือเรามันลงทางเดิมนะ
ควบคุมอย่างนี้เขาต้องแช่เลยค่ะ
คือ มันเหมือนกับว่าไงอ่ะ
จัดตลอดเลยนะเนี่ยจัดตลอด
มันรู้ตลอดไงคือว่าเหมือนกับว่ารู้เขาตลอดว่า
แต่ทำอย่างไรจึงจะไม่เป็นอย่างนี้อะคะ จึงจะไม่เป็นผู้จัดแจงอย่างนี้ทำยังไงอะคะ
มันเหมือนกับว่ามันต้องหาวิธี
อ้าว
<laughs> เพราะว่า
วิธีอะไรท่านเขามีอยู่แล้วธรรมชาตินี้เขามีอยู่ไม่ต้องไปหาอะไรเลย
เขามีแต่ว่ามันใจ มันอย่างไงโยมเหมือนว่า มันก็มีมันเหมือนกับมีความต้องการเพราะว่า
อ้าว
ไอ้ของเก่าก็ยังอยู่ไอ้ของใหม่ก็เห็น
เพิ่มกันไปอีกเนี่ย
มันก็เพิ่มแล้วมันก็เหมือนกับงมอยู่กับตัวเองไงโยมนะ
ก็มัวแต่จัดอยู่เนี่ยท่านเลิกจัดแล้วเธอไม่ต้องไปจัดอะไรเขาหรอกท่านศึกษาสิ่งที่เขามีอยู่แล้วแล้วก็ท่านต้องทำให้เขาอ่ะ
มัน
ต้องรับใช้เขาทั้งวันยังไม่รู้อีกนะคะเนี่ยมัวไปจัดอยู่ก็เลยไม่รู้ความจริง ท่านต้องทำให้เขาทั้งวันเลยทุกวันนี้น่ะ
มันเหมือนกับยังไงโยมเหมือนจัดไม่รู้ตัว
ก็หัดรู้ตัวซะบ้างดิ
อย่างเงี้ยแหละ
เลิกจัดสักอย่างหนึ่งที่ยังจัดอยู่เนี่ยเพราะอะไรท่านทราบไหม เพราะจะเอา
มัน จะเอาสะดวก
ถูก
จะเอาถูก
เราเรื่องอะไรเราถูกผิดมันก็เป็นครูเดี๋ยวฉันบอกแล้ว ถูกก็เป็นครูผิดก็เป็นครูไม่เสียหายเลยสักอย่างหนึ่ง
เหมือนว่ายังวางใจไม่ได้นะ
นั่นน่ะสิ
เหมือนว่ายังวางใจไม่ได้
ค่ะก็จะเอาเนี่ย
เพราะว่า
คิดจะเอานี่ก็เลยทำให้ใจวางไม่ลง
เหมือนกับรู้ถูกแล้วนี่ พอรู้ถูกไปหาถูก ก็มีอย่างเงี้ยแหละถึงบอกว่าวางใจไม่ได้
ที่รู้ถูกนะใจว่ายังไม่รู้ถูกอ่ะ ถ้ารู้ถูกก็คงไม่ไปเที่ยวหาที่ถูกหรอก
พอรู้ถูกแล้วมันไปทำไงโยมไปทำให้มันแบบว่าให้รู้ทำให้มันถูก
ทำให้มันถูก ถ้ายังทำอยู่เป็นอันว่ามีทางถูก ถ้าเลิกทำอะไรแล้วก็จะเข้าท่าทาง เข้าท่าเข้าทาง ท่านเลิกก็ที่ท่านอย่ามาเอาอะไรไปถูกมาศึกษาไงแล้วผิดก็เป็นครูถูกก็เป็นครู
มันเหมือนไงโยมว่า
ง่ายออกจะตาย
มันก็พยายามเลิกอยู่นะแต่ว่าเหมือน
น่ะพยายามเลิกอีกนะพยายามเลิกนะ ถ้ารู้ไหมพยายามเลิกเท่าไหร่ก็ยิ่งไม่เลิกอ่ะ ยิ่งนึกเข้าไปอีกเอา
ไม่ใช่พยายามจะทำให้ถูกเอ้ยเอาอย่างมันก็อย่างเงี้ยโยอาจารย์
นะ แล้วไปทางไหนมันก็ติดหมดละแบบ
มัน ไปไงมันก็ติดไปหมดเลย
ติดไปหมด
มันจะมันออกใจเลยเหมือนกับว่ามันเคยเข้าทางคอยจะเข้าทางเดิมตลอดเข้าทางเดิมตลอด
ครับวันก่อนนี้ก็ทำเข้าท่าเข้าทางดี
มันก็นี่ไง
ท่านใจแบบนี้มันใช้ไม่ได้ท่านเลิกก็เถอะท่านนอนดีกว่า นอนพักผ่อนตามสบายไม่ต้องดูไม่ต้องใส่ใจไม่ต้องจัดแจงหมดเลย
ไม่ได้โยมถ้านอนไม่ได้นอนไม่ได้
จริงๆ
นอน
ทำไมจะนอนไม่ได้
เชื่อไหมโยมตอนนี้ที่บอกว่าเข้าใจไม่ถูกเนี่ย
ก็เข้าใจไม่ถูกสิยิ่งทำก็ยิ่งไม่ถูกอ่ะ
พอ ก็ตอนอยู่ข้างบนนะ
เอ้ยนอนแล้วไม่ดีกว่าเหรอ
ไอ้ข้างบนน่ะเหมือนกับที่บอกว่าขึ้นไปครั้งแรกที่ลงมาเนี่ย ที่บอกว่าสะดวกเพราะว่าอะไร
อ่า
ไอ้ข้างบนมันไม่มีใจใช่ไหมโยมพอไม่มีใจมันก็คอยรู้เขา
อ่า
แต่พอลงมาเนี่ยมันมีความเห็นเก่าที่ผิดอยู่
อ่า อ่า
มันก็คอยไปทำของเก่าเพราะว่ามันจะต้องมันเดี๋ยวมันไม่ถูกทาง มันก็ต้องเพราะว่าเหมือนกับว่าเดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวมันก็ว่าเหมือนก็ถ้าเรา ปล่อยไปเงี้ยเขาก็เดี๋ยวเขาก็รู้อย่างนี้เองใช่ไหมโยมเดี๋ยวเขามารู้ แต่เรามันมีกับว่าต้องเน้นคือว่าเราต้องมารู้อิริยาบถ หรือว่าเราต้องมารู้รูปนั่งแล้วมาเนี่ยเราก็เลยคอยกลับมารู้คอยกลับมารู้หรือบางทีเรารู้ไปเราก็แช่ไว้เงี้ยโยม ยิ่งถ้านอนนะอาตมาแบบว่าช่วงอาทิตย์สองสามอาทิตย์สองสามอาทิตย์ก่อนๆนะโยม ไม่ได้เลยมันกลับของเก่าเลยคือคอยรวม พอนอนปุ๊บ
ก็นอนแล้วเลิกอ่ะแบบไม่สนใจดูไงไม่ดูเลยอะไรก็ไม่ดูหมด นอนอย่างเดียว
ใจมันไม่มีอย่างนั้นอ่ะมันปล่อยไม่ได้เลย
ใจมันจะเอาอ่ะ ใจขยันจะเอา
เพราะว่า จะไปเสียงจะอะไรเงี้ยเขาก็คอยใส่ใจไปหมดเลย
ขยันไม่ถูกอ่ะ
คอยใส่ใจคอยอะไรคือแต่ยังดีกว่าเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนไม่ใส่ใจคือว่าเมื่อก่อนนี่จะเอาแต่ท่าเลยโยม คือ
เอาแต่ผ้าอย่างอื่นไม่เอา
มันรวมก็เหมือนอาจารย์มหาบุญชูบอกมันรวมพลังไงโยม คือพอมันมารู้ที่ตา
ก็ให้ท่านมาหาแบ่งเอาไปสักครึ่งสิจะได้เหลือครึ่งจะได้พอดี
แบ่งมาได้โยม ตอนนี้แบ่งแล้วตอนนี้คิดว่าไอ้รูปนอนนี่เบาขึ้น เพราะเมื่อก่อนนี่ไม่ได้โอ้เมื่อก่อนทำจนแบบ มันปวดมากเลยคือพอมันรวมที่เนี้ยแล้วเราก็เพ่งจนชัดเลยแล้วชัดแล้วก็อยู่กับตรงนั้นตลอดอยู่โอ้โห จนตื่นเช้ามา อย่างนี้เลยคือมันกับว่ามันพะวงจะทำตลอดเวลาอย่างนี้
ขยันมากเกินไป ขยันเกินไป ก็ไม่มีประโยชน์อะไรท่านคะ
ก็เดี๋ยว
เลิกขยันก็ดีกว่าอยู่เฉยๆไงอยู่เฉยๆเราจะได้มีโอกาสสังเกตอย่างนี้นะสังเกตขึ้นไม่ได้เลย เพราะถูกปิดบังหมดเพราะว่าความจัดแจงนั่นแหละทำให้ตัวสังเกตนี่เกิดไม่ได้ จิตใจที่จัดแจงอ่ะจัดแจงนี่เป็นกิเลสแต่สังเกตเป็นกุศลเกิดไม่ได้หรอกคนละชาติกัน เพราะงั้นท่านเลิกจัดแจงซะ นอนก็ได้หรือจะไปทำงานก็ได้ ได้แต่ ไปช่วยทำโรงอบ <laughs> ช่วยทำโรงอบดีกว่า
ก็เหมือนกับบอกที่
ไปช่วยทำสนองทำโรง
ถ้าขึ้นไปแล้วไม่มีใจแล้วมันมีสังเกตไงโยม
ค่ะ
ถ้ามันไม่มีใจอย่างมันก็มีสังเกตนะ
ก็นั่นน่ะตีท่านถ้ามีสังเกตก็จะจำได้จะรู้ว่า
ว่าเป็นอย่างนี้เราเคยผิดใช่
ที่จิตใจแบบนี้มันคืออย่างไร รู้สึกอย่างนี้คืออย่างไร
แต่พอลงมาไม่ได้วางใจมันเข้าทางเดิมตลอดมันก็เหมือนกับเคยฝึกเอาไว้ <laughs> ใช่ มัน
พอเขตกรรมฐานก็มาทีเดียวนะ กรรมฐานก็มา อันนั้นก็เพียงแต่ห้ามคนภายนอกไว้ ก็ไม่ได้สนับสนุนคนกรรมฐานหรอก ผิดถูกก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ค่ะแหมง่ายออกจะตายไป ต้องทำใจแบบนี้
มันก็รู้โยว่าบางทีเห็นมันก็มันง่าย
ไอ้ใจที่จะเอาจะเอา
แต่เราไปทำให้ยาก
ค่ะ
เราไปทำให้ยาก
รู้สิ่งที่มีอยู่แล้วว่าได้ไม่ต้องสร้างอะไรขึ้นเลยก็น่าจะง่าย
แต่ก็เข้าใจขึ้นนะ
ก็ไม่เป็นไรนะก็ต้องผิดก่อนนั่นแหละทุกท่านก็คงเป็นอย่างนั้นแต่นี่อย่าผิดมากเกินไปคืออย่าจัดแจงมากเกินไปผิดที่ตรงไปจัดแจงอ่ะ ตรงไปจัดแจงเขามากเกินไป ต้องไม่จัดแจงเลยดิต้องไม่ทำอะไรเลย จิตใจแบบนี้ศึกษาแบบนี้สิคะ คือวางใจอ่ะวิธีวางใจอ่ะคือไม่ใช่จะมาเอาอะไรไม่ใช่จะมาจัดแจงแต่ว่าเรามารู้ความที่เราต้องทำให้เขาอ่ะท่านนั่งเฉยๆนอนเฉยๆไม่เห็นต้องมียากอะไรเลย แต่ทำไมต้องนั่งแค่นี้เอง ไม่ยากนี่นะ เพราะว่าคนเราก็ปวดเมื่อยมันก็ต้องมีอ่ะ ปวดเมื่อยหิวระหายหนาวร้อน ธรรมดานี่มีเป็นธรรมดาศึกษาแค่นี้เอง ไม่ยากหรอกท่าน เราไม่สนใจในสิ่งที่ไม่ควรไม่มีความจำเป็นแค่นี้ก็ไม่อยากอะไร
ก็รู้ว่ามันไม่ยากอยู่แต่ไปทำยาก
ค่ะไปทำให้ยากจริงๆด้วยนะคะทำให้ยาก
ทำให้มันยากขึ้น ทำให้มันยากมันเหมือนกับ
ค่ะ
เราเข้าไป
จัดแจงเขาหมดเลย
เข้าไปมันจะยิ่งรกยิ่งหาทางออกไม่เจอ
ค่ะจริง
ยิ่งถ้าไม่มีเหมือนกับบอกไม่มีกัลยาณมิตรนะ
ค่ะ
หลงไปทั้งชาติเลย ทำไงก็ไม่เพิ่มแล้วกลับไม่กลับมาแก้ความรู้สึกนี้นะก็ติดอยู่อย่างนี้ตลอด
เป็นความจริง คือมันไม่ต้องทำอะไร
มันฝังไว้แล้วอ่ะ
เราเลิกความรู้สึกแบบนี้แต่ก็มันก็ไม่มีเรื่องอะไรแล้ว
ใช่
เลิกจัดแจงว่าอย่างนี้ก็แล้วกันไม่จัด เป็นผู้ดู
แต่มันก็ต้องยอมรับไอโยมว่ามัน
เป็นนักศึกษา
ถ้าได้ทำขึ้นมันก็ได้เห็นสภาวะของเราด้วย
อ้าว
มันก็ได้เห็นไงโยมว่าเอาไอ้ความต้องการอะไรอย่างเงี้ยมันเราก็ได้เห็นได้เรียนรู้ไงไอ้ตัวที่ไม่ถูก
ความต้องการของเรามีเยอะไปท่าน
มี
คนธรรมดาเนี่ยทุกคนก็มีความต้องการแต่ต้องการอะไรต้องการถูกหรือต้องการผิด ต้องการสิ่งที่ไม่ควรต้องการต้องการอะไรผิดๆมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร อันนี้ทำนี่ก็ต้องการอะไรต้องการจะพ้นทุกข์ไม่ใช่เหรอ จุดมุ่งหมายอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงความไม่ผุดไม่เกิดนี่ก็ต้องการแต่ไม่ใช่มาทำเพื่อความด้วย การต้องมาจัดแจงทำขึ้น ค่ะ ความต้องการก็มีทั้งนั้นแหละไม่ต้องไปศึกษาในที่นี้หรอก เราศึกษาถ้าเราศึกษาถูกเราจะรู้เราจะเห็นไอ้จิตที่ต้องการตรงนี้สิคะ สำคัญจิตที่ต้องการ หรือความจำเป็นต้องทำอย่างนี้ค่ะ ควรศึกษาแบบนี้นะคะ แต่ต้องการของท่านมีไปจัดเข้าหมดนี่ค่ะ เลิกจัดแล้วเถอะจัดนี่ไม่มีประโยชน์หรอก ค่ะ
ไม่เลิก
คิดจะเลิกไงฮะ
คิดจะเลิกใช่
คิดจะเลิกก็เลยเลิกไม่ได้ไอ้ตัวคิดจะเลิกนั่นแหละมันเป็นตัวจะเอา ค่ะ
ไอตัวคิดจะเลิกเพราะมันไม่
ตัวจะทำเลิก
มันไม่ชอบเขาด้วยถึงได้คิดไปเลิก เพราะของอาตมามีแค่นี้โยม
ถ้ายังจัดอยู่ก็คงเป็นแบบนี้อ่ะถ้าไม่เลิกจัดก็ คือไม่ต้องทำอะไรไงฮะวิธีเลิกก็คือไม่ต้องทำอะไร ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สะดวกขึ้นครับ
สะดวกขึ้นอ๋อ
สะดวกขึ้นครับ
คือสะดวกขึ้นหมายถึงไม่เมื่อยคออีกไม่ปวดคอ
ไม่ปวดคอครับ
อ๋อเหรอ
ไม่
ทำไมถึงไม่ปวดล่ะ
เพราะว่าไม่อยากอยู่กับรูป
ไม่อยากอยู่กับรูปแล้วจะอยู่กับอะไรล่ะ ถ้าไม่อยากอยู่กับรูปจะอยู่กับอะไร
อยู่กับ อะไรก็ได้ ไม่ใช่อะไรก็ได้นะครับแต่ อยู่ถ้า รู้รูปก็ดี ถ้าไม่รู้ ไม่รู้ไม่เป็นไรครับ แล้วรู้สึกปกติไม่มีอาการแกล้งไม่มี ฟุ้งยอมรับฟุ้ง ไม่มีปัญหากับฟุ้ง ยอมรับตลอดยอมรับอากาศร้อนยอมรับ อย่างนี้ แล้วก็เรา เพลิน ส่วนใหญ่เพลิน
โอ้
ครับ
เวลาเพลินทำไงเมื่อรู้ว่าเพลินอะทำไง
เวลา
หัดทำอย่างไร
รู้
เวลาเพลินไม่รู้แต่พอรู้ว่าเพลินแล้วทำอย่างไร
เพลินแล้ว กลับที่ปัจจุบัน
ทำความรู้สึกตัวขึ้นเนาะตรงนี้อ่ะ
ครับ
นะ
ครับ
คอยมีสติ
แล้วอาการเบื่อน้อยน้อยลง มีบ้างแต่ไม่มีอะไรไม่มีกำไม่มี แข็งแรง ไม่มาก แต่มีประจำ อาการเบื่อ
เบื่อมีประจำ
ครับ
เบื่ออะไรอะที่เบื่อรู้สึกเบื่ออะไร
เบื่อ ไม่มีอารมณ์ เหมือนกันทุกวันใช่ไหม ไม่มีอารมณ์อื่น อารมณ์ที่ชอบ
ตามตาก็เลยเบื่อป้าเบื่อด้วยกิเลสก็ได้เบื่อด้วยปัญญาก็ได้
ไม่
เบื่อด้วยกิเลสก็ต้องหาอารมณ์ใหม่ เพราะอารมณ์นี้มันก็ซ้ำซากอยู่นี้
แต่ ใช่ ไม่แน่นอน
เบื่อ ฮะ
ไม่แน่นอนเบื่อด้วยอะไร เพราะ
เบื่อก็ออกมาซะสิอยู่ทำไมล่ะ ออกมากวาดใบไม้ออกมาทำงาน อยู่ทำไม
ไม่อยากออก
เห็นไหม
แต่ไม่อยากอยู่
ทำไมจึงไม่อยากออกเพราะเหตุอะไร และก็ทำไมจึงไม่อยากอยู่เพราะเหตุอะไร
เพราะ ไม่อยากออกเพราะไม่เห็นประโยชน์อะไร ที่ออกใช่ไหมแล้ว
เกลียดทำงานเปล่า
ไม่
ไม่อยากออกเพราะไม่เห็นประโยชน์ แล้ว
เห็นประโยชน์แล้วไม่มีอะไรที่อยาก จริงๆใช่ไหม ไม่เห็น สาระอะไรไม่ใช่คิดเรื่องอ๋อ
ก็หมายว่าที่เบื่อนะเพราะมันไม่มีอารมณ์ อารมณ์มันน้อยซ้ำซากเราจึงเบื่อเราก็ออกมาหาอารมณ์ได้เยอะๆยังไงไม่ดีหรอ ทำไมกลับว่าไม่เห็นประโยชน์ แล้วจิตใจแบบนี้จะปฏิบัติได้อย่างไร
มา อะไรนะครับอะไร
ถ้าคิดแบบนี้จะปฏิบัติได้อย่างไร ออกมาหาอารมณ์เยอะๆก็ไม่เอา เวลาอยู่ก็เบื่อไม่ชอบอยากจะมีอารมณ์มากๆแล้วจะเอายังไงเนี่ย ฮะ เอายังไง
ไม่เอา อยู่
เอาอยู่
เอาอยู่กรรมฐานดีกว่าครับ
<laughs> อยู่ก็กินกิเลสก็เกิดอยู่เรื่อยไงเบื่อเรื่อยเลยซ้ำซากก็เบื่อ
แต่ไม่
แทนที่ว่าซ้ำซากเนี่ยน่าจะเกิดปัญญานะ ต้องนั่งต้องนอนต้องยืนต้องเดินต้องกินต้องอาบต้องถ่ายซ้ำซากอย่างนี้ทุกวันทุกวันสังสารวัฏมันเป็นอยู่แค่นี้เอง
ใช
จะเอาอะไรมากกว่านี้
่
น่าจะคิดถูกอะแต่เขาเป็นอโยนิโส
อ๋อ ผมรู้ว่าไม่มีอะไรอื่นไม่มีอะไรอีกใช่ไหมเป็น แบบนี้แต่ คิดว่าใจ มีนิสัยหา
อย่างไรถึงจะเปลี่ยนนิสัยซะได้ล่ะ กุศลอื่นๆเปลี่ยนนิสัยไม่ได้หรอกสติปัฏฐานเนี่ยจะเปลี่ยนนิสัยได้
ครับ แต่ยัง
แต่นี้ถ้าเบื่อแล้วเราก็ไม่อยากดูสิใช่ไหม เพราะเราอารมณ์มันนี่มันซ้ำซากเนี่ยเราเบื่อแล้วก็ไม่อยากดู แล้วจะอยู่ทำไมก็ออกมาหาอารมณ์ซะสิ
ไม่ ใช่แบบนั้นไม่ผมไม่รู้สึกมี ปฏิเสธ ไม่รู้สึก
ก็เมื่อกี้บอกว่าอารมณ์มันน้อยอยู่ในกรรมฐานก็เบื่ออยากจะได้อารมณ์มากๆ ก็ออกมาได้อารมณ์หลากหลาย
แต่
<laughs>
บางครั้งไม่รู้บางทีเป็นอาการร้อน
เราคิดไม่ถูกอะ